สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องแป้งอีกแล้วนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากาลาพุกเช่นเคยนะคะ วันนี้เจ้าน้องด้านหลังน้องแป้งก็เป็นเจ้าสปอร์ตนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลย Everest Sport นะคะ ตัว Special Edition นะคะ มาพร้อมกับนี่เลยชุดแต่งนะคะ Victor วี หนึ่ง นะคะ โอ้โห สวยงามหล่อหรูเท่มากเลยมีมีตัวม้าตรงกลางด้วย เป็นไง อันนี้คือ Victor ของแท้นะคะ กระจังหน้าของน้องแป้งก็จะเป็นแบบซีกลวดนะคะ ตัวนี้ตัวอะคริลิกนะคะ ตัว Everest Sport Special Edition จะติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ราคาเจ้าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บวกค่าสีอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ แถมนี่ Victor นี่นะคะ มีลูกตานะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับไฟ สาม จุดด้านหน้าของเรานะคะ จะเปรียบเสมือนน้องง่วงเนาะ แต่น้องไม่ง่วงนะคะ น้องพร้อมลุยนะคะ แล้วก็สเกิร์ตล่างล่างของลูกค้านะคะ request มาด้วยดำเงานะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ สี่ จุดด้านหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมด้านข้างของเจ้าตัว Everest Sport Special Edition นะคะว่าจะหล่อแค่ไหนมาเลยค่ะ นี่ด้านข้างของน้องนะคะ ชุด Victor ก็จะเป็นดำเงาสามนิ้วแบบนี้นะคะล้อแม็กนะคะ เหมือนล้อแม็ก Stormtrak เลยล้อแม็กจะเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานนะคะ ขอบ ยี่สิบ มาพร้อมกับขนาดยาง สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สองศูนย์ ด้วยนะคะคุณลูกค้า มีขีดแดงอันนี้คือเอ่อเขาเรียกเอกลักษณ์ของตัวเจ้า Everest Sport Special Edition นะคะ นี่เลย นี่เรียบหรูไปกับตัวรถเลยนะคะ ขอบอกว่า wrap สติกเกอร์อันนี้ไม่ได้ wrap ด้วยคนนะคะ แต่ wrap มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นโรงงานทำของฟอร์ดส่งมาเลย wrap หลังคาทั้งคันเลยนะคะ นี่ครึ่งคันหลังคาดำเท่มาก เขาเรียกว่าดูสปอร์ตดูหรูดูเป็นเอกลักษณ์ของรถยุโรปเลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นไงงานเขาเรียบมากเลยค่ะ แถมรับประกัน ห้า ปีพร้อมกับตัวรถนะคะ หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล ไฟท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี Signature ของตัว Everest Sport นั่นเอง เวลาเบรกนะคะ ก็จะมี อี วี อี อาร์ อี เอส ที ติดนะคะ สีแดงนะคะ เวลาถอยหลังนะคะ จะมีกล้องหลังให้ด้วย เพราะคันนี้มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คุณลูกค้า ดูด้านล่างของเขาก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดให้เลยนะคะ แล้วก็ Victor ด้านท้ายของเรานะคะ จะตัดด้วยดำเงาเช่นเคย มีเอกลักษณ์ของตัวโลโก้ Victor แท้นะคะดำเงาปลายท่อคู่นะคะ สีเงาเลยโครเมียมเป็นไงคะ เอกลักษณ์ด้านท้ายก็หล่อมากเท่มากนะคะ คุณลูกค้าคะ วันนี้น้องแป้งก็ลูกค้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปส่งมอบให้กับลูกค้าคันนี้ของเรานะคะ โปรโมชั่นน้องง่วงคันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท บวกค่าสีอีก หมื่นสองพัน เป็นสีขาวนะคะ โปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณลูกค้า หรือเลือกรับเป็นส่วนลด หนึ่งแสน บาทนะคะ สนใจติดต่อน้องแป้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สอง สี่ หก ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก เก้า สอง สี่ หก แล้วมาหาน้องแป้งนะคะ บริการดีๆ ฟังก์ชันดีๆ ออปชั่นดีๆ ไฮโซแบบนี้นะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บ๊ายบายค่ะ
Would you fall in the name of love? When there's madness, when there's poison in your head, when the sadness leaves you broken in your bed, I will hold you in the depths of your despair. And it's all in the name of love. I wanna testify, name of screaming the holy light, name of you bring me back to life, name of love.